สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวงัวเด้อ มื้อนี้มางัวคอกตะเวน เออ อย่าปล่อยไปแล้ว ใจเย็น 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 ฮ้องหาเต็มที่แล้วครับนี่ อยากไปเข้าคอก ครับ งัวประมาณนี้ละ หยุด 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 ใจเย็น ใจเย็น หยุดก่อน หยุดก่อน หยุด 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 ไป เฮ้ย ไปครับ นี่ครับ ไป เข้าคอกไป ครับ เด็กหญิง 800,000 ครับ 9 เดือนแล้ว 9 เดือนแล้วเด้อครับนี่ 9 เดือนแล้ว แม่ก็ผสมได้เดือนครึ่งแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ ผู้ที่เข้ามาใหม่ครับ เบิ่งบรรยากาศเลี้ยงงัวครับ เอางัวเข้าคอกยามแลงครับ ฮ้อนฮ้อนครับมื้อนี้ ทางพ่อแม่พี่น้องเป็นไดเนาะ ฮ้อนบ่เนาะ ไป ไป เพื่อนบอกว่า เพื่อนผมบอกว่า งานดีครับ มีให้ดูตลอดปี <laughs> ว่ากันไปเนาะครับเนาะ งัวก็ประมาณนี้แหละครับ งัว 15 ตัวครับ ตัวแม่ 13 ตัวครับ แต่ว่าตัวที่เป็นแม่พันธุ์ได้แล้วประมาณหก เจ็ด เจ็ดตัว แปดตัวครับ ปีนี้ที่แล้วเฮาก็ได้ผลผลิตห้าตัว มีน้องเมลอนตัวหนึ่ง ลูกเนี่ยครับ ลูกสาว KF31 นี่แม่เพิ่น แล้วก็เด็กหญิง 800,000 ลูกอเมริกา 779 แล้วก็เด็กชาย <laughs> กุมภา ลูกชายบักอเมริกาครับ พูนก็แม่เพิ่นเป็นลูกสาว KF31 แล้วก็ได้น้องใบตาล กับน้องน้ำตาล ครับ นั่นแหละครับ แม่ดำกับลูกเพิ่น ที่แล้วได้ผลผลิตห้าตัว ครับ ปีนี้ก็ผสมไปแล้ว ผสมไปแล้วห้าตัวครับ ตัวนี้ก็ผสมตัวเก่าครับ KF31 เพราะว่ามันให้ลูกแบบ โอเคครับ ก็เลยผสม แล้วก็ตัวนั้นก็ผสมช็อกโกแลตครับ ตัวข้างๆ ลูกตัวขาวนะครับ ส่วนแม่ดำนั่นเฮาผสมบอสซี่ บ่เคยเห็นผลงานก็ลองเบิ่งครับ แล้วข้างหน้าแม่บอสซี่อะ แม่พีดีก็ผสม KF31 คือกันครับ อยากได้ลูกสาว KF31 แล้วก็งัวสาวครับ น้องบียา F1 ผสมกับซุปเปอร์เอ็กซ์ครับ นี่บักขี้ดื้อ มาเร็ว มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วกุมภาเร็ว กุมภามาเร็ว เอา เอา ไป ยอด ยอด ยอ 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 เฮ้ย กลับอันวันที่ 12 ยามแลงครับ มาเอา เพิ่นน้ำตาลตก เหลือ 40 เมื่อกี้ นอนโรงพยาบาลแล้ว มื้อนี้ก็นอนโรงพยาบาล เดี๋ยวเอางัวเข้าคอกก็สิไปโรงพยาบาล <laughs> นี่ครับ ไปมาเพิ่นก็สิมากินน้ำอยู่นี่แหละครับ กินน้ำ กินน้ำ ตัวใดบ่กินเบิดสิทธิ์เด้อ เอ้ย โอ้ย ขาดซ้ำ รองเท้าขาดครับ ไป ได้กินเสร็จแล้วก็เข้าคอกไป สวัสดีทั้ง 35 ท่านครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับ ของงัวคอกยามแลง ก็บ่แลงหรอกครับ ยามบ่าย 4 โมง นี่ครับ เด็กหญิง 800,000 ลูกสาวอเมริกา 779 9 เดือนแล้วครับนี่ เพิ่นถืกรถชนเด้อครับ แต่น้อย ไปคอกเจ้าของเลย ไปหม่องเจ้าของ ไปหม่องเจ้าของ ไป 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 ไปหม่องเจ้าของ ไปหม่องเจ้าของ สายขาว หาหม่องวางก่อนเด้อครับ หาหม่องวางก่อน ผูกงัวก่อน เฮ้ย บรรยากาศครับ ไล่งัวเข้ามาในคอกแล้วก็ นี่ครับ บรรยากาศเลี้ยงงัวอยู่ในคอกครับ นี่ก็สามแม่ลูกครับนี่ นี่ตัวแม่ ลูกสาวสองตัว น้องสาวอยู่ส่ำพี่ล่ะ พี่เพิ่นเตี้ยแข็ง <laughs> เหยียบตีนพี่สาวเพิ่นกินเสยล่ะ ปิดคอกครับบัดนี้ ขอบคุณครับ สี่คนที่ติดตาม กะมื้อนี้กะส่ำนี้ก่อนซะครับ เดี๋ยวเอาวัวเข้าคอกเสร็จแล้วก็สิกลับบ้าน นี่กะขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ ปิดไสละบาดนี้